เห็นไหมเห็นหนูไหม เห็นจ้า โอเค นับหนึ่งสองสาม อีกรูปค่ะหนึ่งสองสาม อันนี้แปดสิบคนจริงๆเหรอทำไมเหมือนไม่ครบเลย เอาละค่ะ ลูกวอลเล่อยู่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวทำทำพูดคุยให้ประธานพูดคุยก่อนนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งสักห้านาที นะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่ การแข่งขัน กีฬาสีของชพสิบเก้านะครับ อ่าในวันนี้ ร้อนสดเลยนะครับ ในวันนี้ก็ได้เวลาที่เหมาะสมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการอ่า เปิดพิธีเปิดกันนิดหน่อยนะครับ อย่างแบบ อย่างเป็นกันเองนะครับ ก็ขอเรียนเชิญประธานรุ่นชพสิบเก้าครับ กล่าวอะไรกับ เพื่อนๆผู้เข้ารับการอบรมหน่อยครับ
ค่ะเรียนท่านอาจารย์นะคะทั้งสามท่านเลยแล้วก็สวัสดีพวกเราทุกคนเป็นไงคะแอโรบิกเมื่อสักครู่ ไม่เชื่อหรอกเห็นทำกันแบบว่าสวยงามเก่งมากเลยนะคะก็วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่พวกเราจะได้ร่วมกิจกรรมกันนะคะกิจกรรมการแข่งขันกีฬาวันนี้ก็เหมือนที่ เราตั้งใจกันไว้เนาะ ว่าเราจะแข่งกันอย่างแบบสนุกสนานเฮฮาป้องกันตัวเองให้ได้มากที่สุดนะคะอวัยวะเราไม่มีสำรองแล้วนะ ว้าว <laughs> นะคะก็วันนี้ก็พวกเราก็จะแข่งขันวอลเลย์บอลกันนะคะก็เราเตรียมทีมกันมาตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วเนาะวางแผนการดำเนินงานร่วมกันก็ขอให้ทุกคนเล่นกีฬากันอย่างมีความสุขสนุกสนานแล้วก็มีความสัมพันธภาพที่ดีต่อกันประกอบไปด้วยความสามัคคีขอชพเฮสักรอบได้ไหมคะชพสิบเก้า เปิดโครงการณบัดนี้เลยค่ะ
ขอบคุณประธานชพสิบเก้าครับอ่าหนึ่งสองสามสี่จะอยู่ซีกไหนครับกลุ่มหนึ่งสองสามสี่จะอยู่ซีกไหน ห้าหกเจ็ดแปดทางนี้ครับ โค้ชทีมโค้ชสตาฟไปพร้อมเลยนะครับ